สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณสองทุ่มเด้อค่ะ อันมาย่างพักนะคะพี่น้อง แล้วก็ตั้งใจสิมาเบิ่งเห็ดผึ้ง ตั้งใจสิมาหาเห็ดผึ้งค่ะพี่น้อง ข้อยคิดว่ามีแน่นอนนะ ปีที่แล้วข้อยก็มาเก็บเด้อค่ะ แนมแต่ไกลๆนี่เห็นแล้วนะมีเห็ดผึ้ง ตอนนี้เห็ดผึ้งมีอยู่คุหม่องเลยเด้อค่ะ หลายหลายเด้อพี่น้อง เก็บนำก็บ่ทันกินนำก็บ่ทันเด้อค่ะ แล้วเห็ดผึ้งมีหลากหลายชนิดแฮง มาแม่ หมาข่อยมันไล่ตั๊กแตน อ้าว เนี่ยพี่น้อง ป่านี่สิบ่มีคนมาย่างนะคะ เป็นทุ่งเลยค่ะ เป็นทุ่ง ตามจริงมันเป็นอัน แต่ก่อนมันเคยมีเจ้าของแล้วเจ้าของเขาตาย เขาก็เลยอันเอาให้หลวงอะค่ะ พื้นที่แบบหลายหลายหลายเอเคอร์ หลายไร่เลยค่ะ ไปค่ะพี่น้องไปเก็บเห็ด โอ้ยพี่น้อง ประเดิมเลยดอกแรก เอ้า มีคนมาตัดมัน อุ้ยมีคนมาหักเอาเคิงหนึ่ง งามๆเลยค่ะพี่น้องนี่ อย่างงามเลยพี่น้อง งามสุดๆเลย อ่ะ ดอกที่สองอยู่พุ่นค่ะ เดี๋ยวเด้อค่ะ เดี๋ยวเด้อค่ะ นี่ดอกที่สอง โอ้ย งามแฮง โอ้ย งามๆเลยพี่น้องค่ะ งามๆเลย ยังบ่ทันนั่น แมงยังบ่ทันมาจ่อค่ะ แมงบ่ทันจ่อเลยนะ อันนี้นี่ฝนตกห่ำมัน ฝนตกหนักมันเลยเป็นแบบนี้ค่ะ ทรงเฒ่านี่ล่ะ ตัวนี้บ่เอาก็ได้ แต่ว่ามันก็แหน่ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งเบิ่งอันนี้เป็นต้นโอกเด้อค่ะ นี่สิเป็นต้นโอก ต้นโอกมันกะ เห็ดเผิ้งสิมักเกิดเด้อค่ะ เห็ดแต่ละชนิดสิเกิดอันอยู่ในกกไม้ที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ตัวนี้ทรงเฒ่า โอ้ย ดอกนี้งามแฮง ปีที่แล้วทายากินอันแบบนี้แหละ มัก ดอกสีขาว ดอกใหญ่แฮง ซุมนี้บ่ฮู้บ่เคยกิน อุ้ย ขาแน่นแฮงพี่น้อง ตัดออกหลายก็อย่าว่ากันเด้อค่ะ สิเอาแต่ดอกตุ้มๆมันเด้อค่ะ ส่วนดอกที่มันเฒ่าๆนี่ก็สิเอาไว้นี่แหละ เพราะว่าเห็ดหลายแฮงอยู่เรือน กินบ่ทันก็เอาไว้นี่ฮ้อนตั่ว <laughs> หลังบ้านก็เอาไปเทใส่หลายล่ะค่ะ เห็ดมันสิแย่งกันเกิดล่ะ อันนี้มายามมื้อแลงก็เลยบ่ได้เอาตะกร้ามานำเด้อค่ะ ตะกร้าก็ยังติดเห็ด ก็เลยเอาแต่ถุงพลาสติกมา ตัวนี้ทรงเฒ่าแฮง ตามจริงเก็บเห็ดเขาบ่ให้เก็บใส่ถุงเด้อค่ะ มันสิอับ มันสิเอานะคะ มันสิเร่งให้เห็ดแก่แล้วเห็ดสิเฒ่าไว แต่ว่าอันนี้บ้านอยู่นี่ห่างจากนี่สองนาทีค่ะ ก็เลยเดี๋ยวฟ้าวไปเอาออกอยู่เรือนนะคะ